สวัสดีครับ FC ทุกท่านในร้านTARADNALIKAจะมารีวิวนาฬิกาเข้าใหม่นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของนาฬิกา Seiko 5 Automatic Original นะซึ่งเป็นนาฬิกาที่ห่างหายแล้วก็ขาดตลาดไปหลายเดือนเลยนะปีแล้วนาฬิกากลุ่มนี้ก็จะเข้ามาปีละครั้งเท่านั้นทางร้านก็จะมารีวิวรุ่นที่ขายดีไหนเข้ามาแล้วบ้างนะครับ โดยจะไฮไลท์คงได้เป็นกลุ่มของรุ่น SNX มาเริ่มกับ รุ่นแรกที่ขายดีคือนาฬิกา SNXS หน้าปัดสีเทาดำเรือนนี้นะครับก็คือ SNXS 79K เป็นนาฬิกา Seiko 5 ปัดเทาตัวเรือนทรงตอนโน่มาพร้อมกับพรายน้ำใหญ่ เรืองแสงได้ชัดเจนนะ XS79K นะครับ เป็นนาฬิกา Seiko หน้าปัดเทาตัวเรือนทรงตอนโน่มาพร้อมกับพรายน้ำใหญ่ เรืองแสงได้ชัดเจนค่ำคืน นาฬิกาคลาสสิกรุ่นนี้ก็ เป็นรุ่นขายดีแล้วก็มารอบหนึ่งก็แป๊บเดียวนะครับก็จะหมด ไปอย่างรวดเร็วนะได้นานมากกว่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ยก็ปีละครั้งเท่านั้น โดยกลไกของนาฬิกา Seiko 5 Original ก็จะใช้กลไก 7S26 แสดงเวลาแบบ3เข็มแล้วก็มีวันที่สัปดาห์ที่ตำแหน่ง3นาฬิกากลไกก็จะสำรองพลังงานอยู่ที่ประมาณ40ชั่วโมง เป็นกลไกที่ไม่มีระบบขึ้นลานที่เม็ดมะยมนะครับจุดเด่นของ SNXS อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชื่นชอบก็คือ เขาจะมีการเก็บเม็ดมะยมแนบไปกับตัวเรือนแบบนี้นะครับทำให้นาฬิการุ่นนี้ขายดีมากเลย รูปทรงตอนโน่แบบนี้ ความสวยงามของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็คือเป็นนาฬิการูปทรงคลาสสิกมาพร้อมกับสายสเตนเลส ตัวเรือนกันน้ำขนาดตัวเรือนก็อยู่ที่37มิลลิเมตร ความหนาก็อยู่ที่11มิล ด้านหลังตัวเรือนก็ จะเป็นฝาหลังเปลือยโชว์กลไก เป็นฝาหลังเกลียวนะครับโชว์กลไก 7S26 แบบนี้ นาฬิกาก็มาพร้อมกับสายนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ประจำเรือน ของ SNXS คือสายจะเป็นสายที่มีโลโก้ที่บานพับแต่จะไม่มีปุ่มกดข้างนี้ ก็จะเป็นสายที่ตัดโดย ใช้ การงัดสลักขึ้นมา ซึ่งทางร้านเคยทำรีวิวการถอดสายของรุ่นนี้แล้วนะครับ ลองดูคลิปเก่าๆของทางร้านได้นะครับ ตัวเรือน37ก็เป็นตัวเรือนที่พอดีพอดีนะครับมือที่ไม่ใหญ่มากใส่สวยอย่างแอดมินข้อมือ 6.5 ใส่รุ่น SNXS มันก็พอดีพอดีดีนะครับแบบนี้ ใส่ทำงานใส่ในกิจกรรมก็ไปได้สบายๆสวยงามครับรุ่นนี้ สมกับเป็นรุ่นยอดนิยมโดยราคาป้ายของรุ่นนี้อยู่ที่ 5,700 บาทสินค้าก็มาพร้อมกับกล่องและใบรับประกัน ครบชุดประกันศูนย์3ปีนะครับ ในรุ่นตระกูล SNXS จะมีอีก2สีนะครับที่ เข้ามาพร้อมกัน ซึ่งเป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับโดยสีแรกที่ขายดีก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ สีน้ำเงินเขาจะมีรหัสรุ่นก็คือ SNXS 77K สีนี้ก็ขายดีเป็นหน้าปัดสีน้ำเงินซันเรย์สวยๆส่วนอีกสีหนึ่งนะครับที่คนชื่นชอบเหมือนกันก็คือ หน้าปัดขาวรหัสคือ SNXS 73K ทั้งสองสีก็เป็นสีที่ขายดีแล้วก็หมดเร็วเช่นกันนะครับ ลูกค้าถามหากันประจำเลย ตอนแรกแว่วๆว่าจะเลิกผลิต แต่ก็ยังปีนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่มีผลิตออกมายังผลิตออกมาอยู่ทางศูนย์เพิ่งนำเข้ามาเดือนนี้เท่านั้นเองนะก็ถือว่าเป็น เซอร์ไพรส์สำหรับปีนี้เลยสำหรับรุ่นนี้ที่เข้ามา ส่วนเรือนนี้จะเป็น SNXS 80 เป็น ส่วนของเรือนทอง รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะครับ รูปทรงแบบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบมากๆ โดยเฉพาะเรือนทองหน้าปัดทองเรือนนี้รหัสรุ่นก็คือ SNXS 80K ราคาป้ายของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 8,300 บาทนะ ส่วนรุ่นสแตนเลสก็อยู่ 5,700 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักทายสั่งซื้อมายังร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับ ก็จะมีส่วนพิเศษให้หรือท่านใดสะดวกสั่งผ่าน Lazada Shopee นะครับไปสั่ง ของทางร้านที่ลงใน Lazada Shopee ก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ลืมเดี๋ยวก็จะลงลิงก์ ของสินค้าแต่ละตัวอยู่ใน กระทู้ด้านล่างคลิปให้นะ อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับ ที่มีเข้ามาอยากแนะนำก็คือรุ่นนี้ เป็น SNKL 45K นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วก็มีความสวยงามน่าใช้รุ่นหนึ่ง ใกล้เคียงกับรุ่น SNXS นะครับ โดยรุ่นนี้เขาก็จะเป็นรูปทรงแบบออกแนวโมเดิร์นขึ้น เข็มก็เป็นเข็มปลายแหลม สวยงามมากับเข็มวินาทีสีแดงด้วย ในส่วนของ SNKL 45K ก็จะเป็นส่วนของสีหน้าปัดสีดำนะ แล้วก็ marker ที่ มีพรายน้ำจะมีแต้มที่ปลายนะครับ แล้วก็ที่เข็ม ก็เรืองแสงได้ในที่มืด ตัวเรือนก็กันน้ำกระจกเป็น hard crystal นะครับ ตัวเรือนอยู่ที่ 37 มิล สายรุ่นนี้เป็นสายแบบบีบข้าง สวยงาม ส่วน รุ่นสุดท้ายที่จะรีวิว ก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากอีกรุ่นหนึ่งก็คือ SNKL 23K1 เนาะเอกลักษณ์ก็คือความคลาสสิกแล้วก็ลวดลายบนหน้าปัดพร้อมกับเข็มชั่วโมงนาที ซึ่งเป็นปลายแหลมแบบนี้นะสายก็ลายสวยด้วยรุ่นนี้นะ ไซส์37 มิลเหมือนกัน ขึ้นข้อก็สวยๆแบบนี้เลย ถ้าสนใจก็ติดต่อมาร้านตลาดนาฬิกาได้ สินค้ามาเข้ามาไม่เยอะ ก่อนที่จะหมดก่อนนะฮะรีบทักทายกันเข้ามาได้เลย สวยๆแบบนี้จำนวนไม่เยอะนะทักทายมาร้านตลาดนาฬิกาหรือสั่งใน Lazada Shopee ได้นะ รับประกันศูนย์3ปีเลยสำหรับทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้หากท่านต้องการติดตามรายการรุ่นใหม่ๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TARADNALIKA Channel นะครับใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ